เอาแล้วไง ชาวเน็ตแคปทัน ต๊ะนารากรโพสต์รูปหมาพร้อมแคปชั่น ซ้อมว่ายน้ำข้ามโขง ไม่พ้นสายตาชาวเน็ตและแคปเอาไว้ได้ทันค่ะ หลังจากที่ต๊ะนารากรได้โพสต์รูปน้องหมาว่ายน้ำพร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้ว่า ซ้อมว่ายน้ำข้ามโขงฮะ ก่อนที่จะลบโพสต์ดังกล่าวไปค่ะ ซึ่งชาวเน็ตก็ได้นำรูปและข้อความของต๊ะนารากรที่แคปไว้มาโพสต์ในทวิตเตอร์ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมาย โดยมีคอมเมนต์บางส่วนก็บอกว่า เรามองว่าตอนแรกนางไม่ได้ตั้งใจ จะให้มีการเปรียบเปรยไปถึงโตโน่หรอกแค่ใช้แคปชั่นตามกระแสเฉยๆแต่พอมานึกได้ว่ามันสามารถตีความไปในทางที่แย่ถึงขั้นเอาศักดิ์ศรีของคนไปเทียบกับสัตว์เลี้ยงของเขา เขาเลยลบออกนางตั้งใจค่ะเพราะแวบๆว่านางไปคอมเมนต์คนที่มาด่านางประมาณว่ากิจกรรมนี้ต้องเสียทรัพยากรเยอะมากเพื่อไปช่วยคนคนหนึ่งที่อยากว่ายน้ำกระแสตีกลับรีบลบเลยสินะแต่ชาวบ้านจำได้แหละหมาน่ารักไม่เลวเหมือนคนน้องหมาน่ารักแต่คนโพสต์แคปชั่นน่าสมเพชค่ะมองในแง่ดีน้องหมาน่ารักนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ